บ่ถึง 4 โมงก็ได้
เอ้ย เอา ตึมๆ โอ้ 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 สองตัวงามๆ พี่น้องเอ้ย อีกตัวหนึ่งหัวเสียบ
มันบ่ใหญ่คือยังของหอมสิน
บ่ดี มันก็ใหญ่ปานนี้ล่ะ หมู่บ้านก็มีแต่ไซส์นี่ล่ะ หมู่บ้านนี่
ของหอมสินเขามีแต่ตัวใหญ่เนาะ ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ทนกินเอาเด้อ
มีแต่ตัวซ้ำนี่ หมู่บ้านนี่ 3 ตัวโล 2 ตัวโล
แล้วแต่ผู้ใดสิมีเมตตาความสงสารเนี่ย 3 โล 100 คั่วเอง
อุ้ย บอกคือเนาะพี่น้อง
ครับ
ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูความหมานพรานสามารถเขานะครับ วันนี้ คักขนาดพี่น้อง หมานขนาดมื้อนี้ ยกเอา ยกเอาพี่น้องเอ้ย คนเฮา คือว่าล่ะ จังว่าโทรศัพท์มาหาก็บ่รับเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาเข้าตักตะปลาแหม โอ้ย เฮาโทรศัพท์มาหาก็บ่รับโทรศัพท์เฮาแหม นี่ ความหมานพี่น้องเอ้ย นี่
โทรศัพท์บ่อยู่
เครื่องสอบเลยพี่น้อง โพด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 อีหลีเด้พุ่นน่ะ มึงข้างในหุ่นมีแต่งามๆ เลยพี่น้อง ดิ้นเนาๆ เนาๆ อยู่ เอ้ย สวัสดีพี่น้องหน่อย
สวัสดีครับ พี่น้อง
ความหมาน
เอฟซีทุกคนเด้อ ซอยให้กำลังใจ สามารถได้เด้อ
มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาดักเอาปลาคนเดียวมึงเนี่ย เอาโทรศัพท์มาหาก็บ่รับสายแม่ โอ้ย เอ้ย เอาอีกแล้วหนึ่งตัว คักคัก ใส่งามๆ พี่น้องเอ้ย
ครับ บ่มีสัญญาณ
เอาปลา
ครับ บ่มีสัญญาณ บ่มีเน็ต
โอ้ย ลอยเอาปลาคนเดียวพี่น้องเอ้ย
วันที่ 1 งวดเนี่ยสิเหมาจ่ายเดือนละ 100 ก็ เอ้ย เดือนละ 99 เองหน่อย
โอ้ โทรมาก็บ่รับเลย มิดอิมซิมเลย บ่แม่นดอก ติดอยู่หั่นบ่รับพี่น้องเอ้ย เอา คักคักคัก ปลาเขาดีพี่น้อง ปลาเขาดี เอ้า ตึม
บ่มีเน็ตนำหมู่
ปลาเขาดีอีหลีพี่น้อง บึ้มบึ้ม
โอ้
โอ้ย เหลือแต่ตัวนิดหน่อย
พอถ่ายปุ๊บ
โอ้ย
พอถ่ายปุ๊บปลาหายเบิดพี่น้องเอ้ย
มันยามเฮาถ่ายนั่นนะ
ตาย เวลายิ่งหน่อย
แดดถ่ายปุ๊บหายปั๊บ
เขาก็หิว
ส่วน โหดเนาะ โหดเนาะ โหดอีหลี โหดอีหลี สุดยอด สุดยอด
มีไผเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเนี่ยบ่
เอา เลี้ยงแล้ว
ฮ้อนจักหน่อย
โอ้ มิดสิดีได้บาด ปลาไปใส่เบิด
หายเบิด
นี่พี่น้อง ถ่าแมคโครหั้นเฮ็ดงานอยู่
แมคโครบ่เฮ็ดแต่ไป
โอ้ย
ใส่แมคโครเสีย
แมคโครฮ้างแท้นอนเลยพี่น้องเอ้ย รถฮ้างแล้ว รถฮ้างแล้ว
เฮาไปเฮ็ดปลาแล้ว เฮาวนมาเบิ่ง เฮาไว้กลับมาอีก
อันนี้ยอ
จอดอยู่คือเก่า
ยอตัวนั้นก็บ่ได้ยกเด้อพี่น้องนี่
ก็เขาไปเฮ็ดงาน
ว่าหนุนเรือนะ
นั่นแหละ เขาไปเฮ็ดงาน
ปกติที่มีเล็กน้อยเลย อันนี้ก็นี่พี่น้องนี่ ยอใหญ่อยู่นี่ก็บ่ได้ยก เอ้า บึ้มบึ้ม นั่น ตัวสวย โอ้ย สี่พี่น้องพุ้นน่ะ
สี่ตัวก็
โอ้ย เว้าคือแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำตาแทบไหลแล้วเดี๋ยวนี้
สี่ตัวก็ซ้ำ โอ้ ตัวเดียว
เว้า
หน่อยกินตามหน่อยก็สามารถ เอ้ย
โอ้ย น้ำตาไหลแล้วพี่น้องเอ้ย มึงถ้าเขาเว้าเนี่ย โอ้ย เว้าคือเนาะ เว้าใส่เฮาคักเนาะ
มื้อละ 500
อ้วน
400
เว้าใส่เฮาคักเนาะ น้ำตาไหลซะเนาะ นั่นน่ะ
เบิ่ง
ส่วน ยิงอีก
ไงก็
ยิงอีก ยิงอีก
บ่มีดอก ต้องหาเชิงอนุรักษ์พี่น้อง
เกี่ยวดอก มื้อวานนี่คือเอาหมดเนาะ โอ้ หัวเสียบคาตัวเก่าเนาะ
เฮาหากินเชิงอนุรักษ์เด้อพี่น้องเด้อ
เว้าคือเนาะ นี่ปลามันอยู่มุมนี้ นี่ นี่มุมนี้ นี่มุมนี้
เห็น เป็นสิหลอกให้เปียแต่ปลาน้อยเว้ย
เอาปลาน้อยจังได๋อยู่ น้อง นี่สามแยกเด้อพี่น้อง ตรงนี้ก็สามแยกเด้อพี่น้อง คลอง ข้างหลังเฮาก็สามแยก เอ้า เอ้า โอ้ย เอาอีกแล้วพี่น้อง โพด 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 ปลามันอยู่นี่เบิดตัวนี้ โอ้ย เอายกเอาพี่น้อง มาลอยเอา ลอยเอา มื้อวานก็อัก
เขาขี่รถผ่านทุกมื้อทุกมื้อ ตัวมันน้อยเขา
มื้อวานนี่ก็อักเอาพี่น้อง โอ้ย ถ้าเฮาบ่โทรมาหาก็บ่เว้า ก็บ่บอกเฮาดอกพุ้น อันนั้นก็สามแยกเด้อพี่น้อง ฝั่งนี้ก็สามแยก
เออครับ เอ้ย ให้เมียโอนเงินให้ 2 บาท โทรไปหา
เอ้ย
เขาก็บ่
ตึมๆ นั่น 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 ตำอีกแล้ว ตำอีกแล้ว สอง โอ้ย ติดดีขนาดพี่น้อง ใส่งามๆ ทั้งนั้นเลย โพด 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 เอ้า นี่ปลามันอยู่มุมนี่ ปลามันเลาะข้างๆ เอ้ย เฮ็ดจั่งใดเขาก็หมานดอกพี่น้อง คนหมาน
ตัวน้อยๆ คนอื่นเขาตักปล่อย เจ้าของตักเอา
เว้าคือเนาะ
ได้เนาะ
เว้าคือเนาะ
ย่อเอาไว้ย่อแต่ง
โอ้ น้ำตาไหลแล้วเนาะ โอ้ย โอ้ย น้ำตาจะไหลแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำตาใกล้ไหลแล้ว <laughs> เอ้า เอ้า ตึมๆ คือมิดแต่บาดนี้ เปิด อ๋อ ย้ายซ้ายย้ายขวาละ อ๋อ จัดไป แมคโครตายแท้พี่น้องเอ้ย แมคโครบ่เฮ็ดงานตรงนี้ สงสัยแมคโครฮ้าง
เขาสิรอเฮากลับบ้านมาก่อน เฮาไปแค่ 5 มื้อ 6 มื้อ
เอาหน่อไผ่มาฝากจักหน่อนี่ หน่อหนึ่ง มาฝากหน่อหนึ่งไง
ขุดบ่ไหวแล้ว
โอ้
โอ้ ตอหนึ่งใช้เวลาขุดแบบ
โอ้
2 ชั่วโมง
บ่แม่นดอก อย่าว่าเว้าคือเถาะ
ลองไปขุดดูที่กลางกอ
ไปขุดเอาก็ขอกตัว
กล้วยเด้ ฮากมันแน่นสิตายนี่ ฮากมันแน่นสิตาย ฮากมันแน่นเด้
สิมาปลูกไว้หลังบ้านนะ อันนั้นก็ให้พ่อเฒ่าไปเบิดแล้ว สิมาปลูกไว้วันต้นมะม่วงตายนั่นนะ อ๋อ เร็วๆ ตึมๆ นั่น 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 เอาแม่นั่นใส่น่ะ มันงามเลยนั่นน่ะ โอ้ เงิน เออ เอา ใหญ่ก็
ให้กินได้ปลาเกลืออะไร
เอาโลด
ใส่จิ้วเบิดแล้ว
ใหญ่กว่าสองตัวตักแรกพุ่นน่ะ บ่เอาอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิว่าไง พุ่น เอาตบกันแน่นอัตตะดู โอ้ย พุ่น แมคโครก็ตาย
แมคโครเขารอเขากลับจากบ้านมาก่อน
เว้าคือเนาะ เอ้า นั่น นั่น โอ้ย เข้าดีดีพี่น้อง แม่งามๆ เอา ตักปลาก็บ่ถืกกับบัดนี้ เอ้ย สามแยกนี่พี่น้อง นี่ สามแยกนี่ ปลาหลาย ปลาหลายพี่น้องนี่ ปลาหลาย ปลาหลายพี่น้อง ปลาหลาย ปลาหลาย คัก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  โอ้ย คนหมาน อยู่ตรงไหนก็หมานพี่น้อง เครื่องกระสอบแล้ว โคตรคักอีหลีนี่ คักเนาะ หมาน หมาน หมานขนาดพี่น้อง เอายก มันมาแล้ว อย่าไปถามนะ ตัวใหญ่มันสิลอยผ่านไปแหม
มาเบิ่งสังเกตอยู่
โอ้ยเด้อ สังเกตอีหยัง
บ่มีคืออยู่ ตัวใหญ่ๆ คืออยู่ ออมสินดอกนะ
นั่น ออกไปซ้ำ ว่าแล้วลีลาหลายเป็นจังไดล่ะ โอ้ ยังเหลือตัวหนึ่ง คือซั่นได้สองตัวเด้
เออ
โอ้ย เว้าคือเถาะ
ได้แน่ปล่อยแน่
เอา ตักก็บ่ถืก เอา เนี่ย ตักก็บ่ถืก เอา เอา อึ๊บ นี่ เกือบบ่ได้ซะแล้ว โอ้ย
ได้เท่าใดสิคุ้มเอาเบิด
ตัวขาวอุ่นๆ อยู่เว้ย
เกิดมา
เว้าคือเนาะ
สิฮู้จักบ่ปลาอยู่จังได๋
เอิ้น เว้าคือ
มาจังได๋ โอ้ย
เอิ้น
หากินเชิงอนุรักษ์แน่
เอิ้น
ยก ขายก็ขายเอามื้อละ
เอิ้น
100 ก็พอได้ค่าน้ำมันรถ บ่แม่นเอามื้อละ 400 500
ยกบ่ทัน ยกบ่ทันก็เว้าไปจั่งซั่นเอาพี่น้อง
สูญพันธุ์ตัว
ออกแปวคือยังหนูนี่แหละ <laughs> เห็นหนูมันเฮ็ดแปวออกว่าหลายหลายแปวพี่น้อง เอ้า ตึมๆ นั่นดิ นั่นดิ แล่นแล้ว แล่นแล้ว นั่น นั่น โอ้ ได้อยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง เนาะ เอ้ย
แก่มันเอาหนูไปให้เฮาสามตัว
เอ๊ะ
แก่มันเอาหนูไปให้เฮาสามตัว
หนูอิหยัง หนูทองขาว หนูซิ่ง <laughs> ฮะ โอ้ ธรรมดาแล้ว ได้กิน จ่มว่าอยากกินหนูแม่นบ่ เขาก็เอาไปฝากก็ดีปานนั้นตัว
เออ ก็ดีอยู่
ตึมๆ ตึมๆ ปลาเข้าดีเด้อพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ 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 เอ้ย สามพี่น้องบาดนี้ ยกจังได๋ก็ติดพี่น้อง ปลาแหม ปลาร่องดีแท้ ปลาร่องดีพี่น้อง ปลาร่องดี ได้ใส่งามๆ แหม เอา หัวเสียบคาแล้วบาดนี้ ปล่อยมันลงไป <laughs> ตัวใหญ่กว่าหมู่ซ้ำ หัวเสียบคาพี่น้อง <laughs> ตักได้สองตัว ตัวน้อยๆ
เอามันตามหากินตามเชิงอนุรักษ์ก็จังซี่พี่น้องเอ้ย ได้สาม เฮาตักเอาสอง
เออ จัดไป จัดไป คักอีหลี คักอีหลี มื้อนี้สิเต็มกระสอบแล้วพี่น้อง เบิ่งแล้ว กระสอบนี้บ่เหลือ สิเข้าดีปานนี้ เอ้า
เป้าหมายว่าเต็มกระสอบนี่กลับแล้ว
ตัวเก่านั่นแหละ เอาขึ้นมาปลด โอ้ย หัวเสียบคาได้ไง เร็วๆ เร็วๆ รถเข้ามาแล้ว เร็วๆ รถเข้ามาแล้ว รถเข้ามาแล้ว เอาลงไป รถมาฟ้าวปลด พี่น้อง เดี๋ยวบ่ทันพี่น้อง เอ้ย เรียบร้อย เอาเข้าไปอีกแล้ว นี่ สุดยอด สุดยอด
ขวดน้ำ น้ำ 3 โล
ขวด 3 โลพี่น้อง เกิ่งกระสอบบอกว่า 3 โลซั่น โอ้ย
ตาสั่งไปสั่งเดียวมันคือที่
ต้นนะ ฮะ
ตาสั่งไปสั่งเดียว
โอ้ย เกิ่งกระสอบบอกว่า 3 โลพี่น้อง ว้าย คักอีหลีเลย กระสอบบ่แม่นกระสอบน้อยพี่น้อง กระสอบหัวอาหารหมูเด้พี่น้อง เอามานั่น บอกว่า 3 โลพี่น้อง โอ้ย ตาย
ตาสั่งมันคือขี้เมียงเนาะ
โอ้ย สิเกิ่งกระสอบมา นั่นน่ะ
เจอแล้วเต็มกล่อง
เกิ่งกระสอบบอกว่า 3 โล โอ้ย ตั๋วเด็กน้อย เด็กน้อยก็บ่เชื่อเด้นี่พี่น้องเอ้ย เอ้า บึ้มบึ้ม อยู่ไส อยู่ไสล่ะ อยู่ไสล่ะ
ปลาตื่นกล้อง
เอ้ย พุ้นพี่น้อง ธรรมชาติ ธรรมชาติครับพี่น้อง สามแยกทั้งหน้าทั้งหลังเลยเด้อพี่น้องเด้อ คลองสามแยกทั้งหน้าทั้งหลังเลย โอ้ พุ้น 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 แมคโครก็จอดตายแง่งๆ บ่เฮ็ดงานเลย โอ้ย พุ้น เลยสะพานใหม่ไป เอ้า ตึมๆ ตึมๆ ตึมๆ
มันอยู่ที่กันดารด้วยสปอนเซอร์เขา
เอาไปใส่ล่ะ โอ้
มาสนับสนุนเจ้า แต่ลิเวอร์พูลได้แชมป์นี่ เอ็มร้อย สปอนเซอร์ขาดตลงตลาดหมดเลยวะ เข้าท่า
ไปแม่
ใกล้ได้เวลาแล้ว
น่ะ มันออกแปวคือยังหนูอีกแล้ว กินหนูมาสามตัววะ น่ะ
ลอกหนังไว้เลย
ได้กินหนูมันออกแปวคือหนูนี่แหละ เว้าไปล่ะ เออ
สามตัว
พาได้กินแหน่ เห็นว่าก็ดี โอ้ บ่ได้กินหนูโดนน่ะเด้ โอ้ย อยู่ใส่ปลาเบิดแล้ว
ถอนขนให้พร้อมตัวละ 100
เออ
กันเองนี่ คันคนอื่นเอา 160 เด้ พี่เด้ เฉพาะโคนหางเลย มันเฮ็ดขั้นตอนเฮ็ด มันเฮ็ดยาก
ว่า
มันว่ามันไปลอกหนังหนูแล้ว มันเข้าไปหา บาดนี้สามตัวที่นำมาให้เฮา เฮาบ่สั่งว่าบ่ต้องเฮ็ดมาเด้อ เฮาบ่รบกวนแค่ให้เฮา เฮาก็บ่ยังแล้วว่า เอาปลาเฮามาลอกเอง
ตึมๆ นั่นดิ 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 เอาปล่อยลงไป บ่ต้องเอาดอก อนุรักษ์แหน่ เห็นว่ากันดิ แหน่ ปล่อยมันใหญ่ก่อน
สามตัวปล่อย
นั่น
ทีละตัว
เออ
อันนี้เขามันต้องหันไปใส่ยอแต่งให้เขาว่า แล้วเขาบริจาคยอแต่ง เขาบ่บริจาคให้เจ้า สิได้มันๆ ตัวนี้ของเขานะเว้ย
โอ้ หมานเด้พี่น้อง กระสอบก็สิเต็มแล้ว โพดคักโพดเนี่ย เออ
เต็มบ่คันลักษณะ
เต็ม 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 บึ้มบึ้ม นั่น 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 โอ้ย สลิด สลิด โอ้ย สลิด เอา บ่ได้เอาขวดมาพี่น้องเอ้ย ว่ามาใส่สลิดแหม บ่ได้เอาขวดมาซ้ำ อยู่พุ้นสลิดบ่เห็นจักโตเลยแหม วานนี่บ่เข้าจักโตเลยสลิดแหม
บ่เข้าแล้วเขาลอกคลอง
วานเอาให้บักนั่งตกปลาอยู่ใต้สะพานเต็มกระสังเว้ย แบ่งให้มันโต 4 โตโล 5 โตโลนี่แบ่งให้มันหมด ตัวใหญ่ก็ให้มันคือกัน
เขาก็แบ่งให้แต่ทั้งอื่น ปล่อยทั้งนี้ อดอยากปากแห้งนะพี่น้อง
โอ้ เวลาเฮาสิเอาเก็บมาให้ บ่เอาดอกปลาน้อย ปลาน้อย ว่าสิเฮาเอาตัวใหญ่มาให้เฮา เฮากินปลาซิวบ่พี่น้อง เฮาก็สิกินตัวใหญ่อะเนาะ เฮาเป็นคนยกเนาะ แม่นบ่พี่น้อง โอ้ นั่นล่ะ เป็นไดกระโดดออกบ่
หากินเชิงกันนั่นแหละ
กระโดดออกบ่ <laughs> กระโดดออกบ่ อย่าเจอ ว่านี่อย่าเจอ
ซอยกันนั่นแหละ รักไปเมืองไทย บ่มีหยังสิสำราญส่ำเมืองไทยดอก มีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี
เออ เอา
ไปพร้อมๆ กันค่ะ
เอา เอา ตัวนี้ใหญ่เด้ ปลาสลิดตัวนี้แหม หาขวดมาใส่บ่ โอ้ หาขวดมาใส่ปลาสลิดตัวนี้ก่อน เอาจับไว้ก่อน ใส่กระสอบไว้ก่อน ให้ไปหาขวดมาใส่ เอาขี้เมือปล่อยบ้านวะ บ่ตาย
ตาย
บ่ตาย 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 ปลาสลิดมันทนเนาะ
ทนได้ เชือกฮัดคอมัน คนยังตายเนาะ คนยัง
ว่า
ตาย เชือกฮัดคอ คนอยู่ได้เนี่ย วาง 5 เส้นนี่ติดทุกดอก แล้ว โอ้ เขามีกระสอบ เดี๋ยวลูกค้าตามมาได้หอมสินเลยเขาว่า
เอา ปึ้มปึ้มปึ้ม
โอ้ งามผู้อื่นเขาคือได้แต่ตัว
เอาเปิดกระสอบก่อนนะ เปิดกระสอบ เปิดกระสอบก่อน เดี๋ยว โอ้ พี่น้องไง เกิ่งกระสอบ
นี่หนึ่ง
พู้นนะ
ไปเบิ่งในถัง ไปเบิ่งในถัง
เกิ่งกระสอบ เกิ่งกระสอบ
พู้น ปิดผลงานไปเปิดเบิ่งเอาโลดในถังพู้น
พี่น้อง
ในถังไปเปิดเบิ่งโลดผลงาน
โอ้
ของเช้านี่ ในถัง
โอ้ เอา
ขาดยางลงไป
เวลาไปเบิ่งในถังว่าซั่นว่าพี่น้อง เอาไปเบิ่งในถังแล้ว
เปิดเด้อ เดี๋ยวมันดีดใส่หูตาแหก
โอ้ เว้าคือเนาะ
บ่เตือนเด้
โพดเนาะ
เอาอีก
เอามาเปิดให้เบิ่งให้นำแหน่ ว่าก็ดี โอ้ ให้พี่น้องเพิ่นได้เห็นผลงานแหน่ ว่าก็ดี พี่น้อง อยู่ในกระสอบก็เต็มอยู่พี่น้อง พู้นน่ะ ในถังอีกนะพี่น้อง นี่ก็เต็มอีกแล้วพุ้นน่ะ ในถัง โอ้ย โพด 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 โพดอีหลีพี่น้องไง ถังนี่ก็บ่แม่นว่าหน่อยเด้อ 10 กว่าโลพุ้นเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ นี่ถังนี่ เกือบเต็มพี่น้องนี่ ในกระสอบอีก โพดคักอีหลีเด้ โอ้ย หมานคัก หมานคักพี่น้อง พรานสามารถพุ้น ยกเทิงๆ พุ้น เทิงสะพานพุ้นพี่น้องพุ้น ทางหลังเฮาพุ้น พุ้น ยอดครับนะ เอาครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย โคตรหมานเลยวันนี้ พรานสามารถ ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย